เห็นแต่ขานะครับโผล่มา ออกมาแล้ว ออกมา2ตัวเรียงกันเลยนะครับ ก็จะมี4ตัวป่วนนะครับ3ตัวป่วนนะครับป่วนกินนม อยู่ในนี้มันมี4แม่ตัวที่3ออกมาต่อเนื่องเลยครับนะ น่าจะตัวที่7ที่8ละ มีตัวหลงลูกแล้ว1นะครับตอนนั้นแม่นั้นก็ ลูก5ตัวในหลงลูกก็ลูกตัวไหนไปตัวไหนแล้วจะนอนให้นม จะนอนให้ลูกกินนมนานๆนะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ นี่ครับออกมา3ตัวต่อๆกัน ประมาณ8ตัวแล้วครับ รอบนี้น่าจะ8ตัว มี4ตัวครับตัวใหญ่แย่งกินนมตัวเล็กนะครับอันตรายนะครับเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวผมจะทำการ มันออกจากคอกก่อน ไม่ให้มันเข้ามาตรงนี้ ต้องหาวิธีเอามันออกนะครับตัว4ตัวนี้5ตัวนะครับ มาแย่งกินนมตัวเล็กมันอันตรายสำหรับหมูเล็กหมูเกิดใหม่ครับ อืมอืมอืม